เช้าวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็พาสีขาสายบุญออกมารอใส่บาตรเหมือนเดิม วันนี้มีพี่ข้าวผัด กับพี่ข้าวปั้นนะคะ ไปไหนลูกปั้นหนูไปไหนลูก อันนี้คือพี่ข้าวผัดนะคะ พี่ข้าวผัด ข้าวปั้นทำไรหนู บรรยากาศยามเช้านะคะ สดชื่นนะคะ บิ๊ก ปั้นทำไมลูก ปั้นทำอะไรครับ ทำธุระส่วนตัวเหรอครับ โอ้โห ฟินเลยลูกชาย ทำธุระส่วนตัว เดี๋ยวมินโนขอปิดเสียงเพลงก่อนนะ เมื่อกี้มีเสียงเพลงไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะ ข้าวปั้นทำอะไร ได้กินปลาในถุงไม่ได้เลยเรานะลูก <laughs> ต้องอุ้มไว้ อุ้มไว้ ดูข้าวผัดเขานั่งเฉยๆไม่ปั้น เราอะ บิ๊ก พี่บิ๊ก บิ๊กเร็ว มารอรับพรเลยลูกเร็ว ปั้นครับ ข้าวปั้น ปั้นครับ นอนเลยลูก บิ๊กหนู นอนเลยลูก นอนตรงนั้นเลยครับ ปั้นครับ ดูสิลูก หลวงพ่อมายัง หลวงพ่อท่านยังเดินมาไม่ถึงนะคะ จะมีมาสองตัวมากับหลวงพ่อทุกเช้านะคะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุยนะคะ บรรยากาศยามเช้า มีเสียงนกร้อง โดยรอบๆนะคะ แม่นงก็พูดไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งด้วยก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจ้า ไหนแล้วข้าวผัดไปไหนแล้วข้าวผัด ไหนแล้วข้าวผัดไปไหนแล้วล่ะข้าวผัดหนู น้ำในกระเป็กนี่จะเปลี่ยนทุกวันนะคะ เพราะว่านกก็ลงมากินนะคะบางทีนกเอี้ยงนกกระเหว่านกพิราบอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หมา หมาจรบ้างหมาในบ้านบ้าง ออกมานอนข้างนอกก็กินน้ำในกระเป๋งนี่แหละ ใส่เจ้ว หลวงพ่อท่านยังเดินมาไม่ถึงนะคะเดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอรับพรเช้านี้ด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวปั้นหนูทำอะไรลูก ข้าวปั้นนี่ก็เป็นอดีตแมวจรเหมือนกันนะคะแมวโดนปล่อยแมวโดนทิ้งนะคะ นู่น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 ข้าวปุ้นข้าวปุ้นปุ้นหนู ปุ้นหรือผัดเดี๋ยวดูชัดๆก่อน ปุ้น นั่นคือข้าวปุ้นแมวลายบัวนะคะนู่นนู่นออกมาแล้วปุ้นเร็ว ปุ้นหนูดีๆนะลูกรถมานะ เอาหนูเร็วๆปุ้นเร็ว ปุ้น ข้าวปุ้นกับข้าวปั้น มาแล้วนะคะทุกคนหลวงพ่อท่านเดินมาแล้วนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า